มาถึงตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด แล้วนะครับสำหรับวันพีชซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด ภาค เอ็กเฮด โดยตอนนี้ก็มีชื่อว่าเจตจำนงของโอฮาร่าการวิจัยที่ได้รับการสืบทอด ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดตอนมาก็จะอยู่ที่โอฮาร่าเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อนนะครับ ซึ่งไม่กี่เดือนหลังจากเหตุการณ์บัสเตอร์คอลเวกาพังที่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำการแยกร่างก็ได้มาที่โอฮาร่าและเห็นว่าหนังสือพวกนั้นปลอดภัยดี ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าเป็นชัยชนะของโอฮาร่านะครับทำให้เวกาพังน้ำตาไหลออกมา แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังทำการขนย้ายหนังสือพวกนั้น ซึ่งก็เป็นเผ่าคนยักษ์นั่นเองนะครับและเวกาพังก็สงสัยแหละครับว่าพวกเผ่าคนยักษ์รู้คุณค่าหนังสือของพวกนั้นหรือเปล่าถึงได้เอามันไป จากนั้นก็มีชายคนหนึ่งโผล่มานะครับและบอกว่าเวกาพังนั้นไม่เปลี่ยนไปเลย หัวเด่นซะจนมองแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นใคร โดยชายคนนี้ก็คือมังกี้ดีดราก้อนหัวหน้ากองทัพอิสระพ่อของลูฟี่ในวัย สามสิบสาม ปี ซึ่งดราก้อนก็แซวเวกาพังแหละครับว่าหัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วนะ โดยในตอนนั้นดรเวกาพังในวัย สี่สิบสาม ปีก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยพังฮาซาร์ของทางรัฐบาลโลกแล้ว ซึ่งเวกาพังก็ถามนะครับว่าทำไมดราก้อนถึงมาอยู่ที่นี่ ดราก้อนจึงบอกว่านั่นมันคำพูดของเขาต่างหาก เนื่องจากดราก้อนนั้นสนิทคุ้นเคยกับดรโคเวอร์เป็นอย่างดี เวกาพังจึงแปลกใจนะครับว่าดราก้อนก็ด้วยเหรอ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับดรโคเวอร์นั้นเป็นชายจอมซุกซนที่ตระเวนไปทั่วโลก และถูกใส่ร้ายว่าเขานั้นพยายามจะทำลายโลก จากนั้นดราก้อนก็ถามเวกาพังนะครับว่าเขาคาใจกับเผ่าคนยักษ์พวกนั้นเหรอ ซึ่งเวกาพังก็บอกว่าไม่อยากจะปล่อยให้หนังสือล้ำค่าพวกนั้นถูกชิงไป แต่ดราก้อนก็บอกแหละครับว่าเขาน่ะตรวจสอบมาแล้ว คนพวกนั้นไม่ได้มาขโมย โดยเผ่าคนยักษ์พวกนั้นเหมือนว่าจะมาจากเอลบัฟและพวกเขารู้คุณค่าของหนังสือพวกนั้นอยู่แล้ว ซึ่งกัปตันของพวกเขาคือชายแปลกๆที่พันผ้าพันแผลเอาไว้ทั้งตัว และเขายังบอกว่าจะปล่อยให้สมบัติที่โอฮาร่าแลกชีวิตปกป้องไว้สูญหายไปจากประวัติศาสตร์ทั้งๆอย่างนี้ไม่ได้ จากนั้นทั้งคู่ก็นำดอกไม้มาวางที่ป้ายหลุมศพของดรโคเวอร์นะครับ ซึ่งดราก้อนก็ได้พูดเหน็บแนมเวก้าพังว่าค่อยยังชั่วที่รัฐบาลโลกอย่างพวกเขาไม่เอะใจแล้วก็ทำลายมันไป และยังบอกอีกว่าสุดท้ายแล้วเขาก็กลายเป็นสุนัขรับใช้ของรัฐบาลโลก ทั้งที่ตอนชวนเข้ากองทัพอิสระยังปฏิเสธแบบไม่ใยดีแท้ๆ เวก้าพังเลยบอกว่าพูดอะไรบ้าๆ คนที่มีทั้งสติปัญญาและฝีมือระดับเขา ถ้าไปอยู่กองทัพจนๆกับพวกดราก้อนจะไปสร้างสรรค์อะไรได้ ซึ่งเวก้าพังก็บอกเลยครับว่ารัฐบาลโลกนั้นเป็นองค์กรที่ใหญ่โตมาก โดยเฉพาะในกองทัพเรือ และยังบอกกับดราก้อนว่าอย่าได้ลืมเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขาเป็นอันขาด ซึ่งดราก้อนก็บอกเลยครับว่าเขานั้นเข้าใจดี แต่ก็อดเจ็บใจกับเรื่องในครั้งนี้ไม่ได้จริงๆ แค่เหล่านักวิจัยที่ไร้พลังแสดงความคิดเห็นต่อความไร้เหตุผลของกฎหมาย แต่กลับถูกถล่มด้วยความรุนแรง ซึ่งดราก้อนก็บอกว่าเขาจะสร้างกองทัพที่ต่อสู้ได้ขึ้นมา และจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้เอง และเขาจะไม่ยอมให้ความตายของดรโคเวอร์และเจตจำนงของโอฮาร่าสูญเปล่าเด็ดขาด จากนั้นในปีเดียวกัน ดราก้อนก็ได้ร่วมมือกับเอ็มเฟริโออีวานคอฟ และบาโซโลมิวคูมะ สร้างกองกำลังปฏิวัติที่สั่นคลอนโลกในตอนนี้ขึ้นมา โดยทั้งหมดที่กล่าวมานั้นก็คือสิ่งที่ชากาเล่าให้กลุ่มหมวกฟางฟังนะครับ ซึ่งซาจิก็บอกแหละครับว่าไอ้เจ้าอีวานนั้นเป็นสมาชิกรุ่นก่อตั้งของกองทัพปฏิวัติหรอกเหรอ ส่วนนามิก็บอกว่าพ่อของลูฟี่นั้นเร่าร้อนเป็นบ้าเลย ทางด้านอุซปเมื่อได้ยินคำว่าเอลบัฟก็ตกใจนะครับ ส่วนแฟรงกี้ก็บอกว่าหัวจะระเบิดอยู่แล้ว และถามชากาว่าทำไมคูมะถึงได้ช่วยพวกเขาในตอนนั้น และทำไมเขาถึงดัดแปลงคูมะด้วย จากนั้นโรบินก็เข้าใจทุกอย่างว่าดราก้อนกับดรโคเวอร์นั้นเกี่ยวข้องกันด้วยเหตุผลแบบนั้นนี่เอง ซึ่งชากาก็บอกว่าจริงอยู่ที่หนังสือของโอฮาร่าคือสิ่งที่จะให้รัฐบาลโลกเห็นไม่ได้ แต่ด้วยความที่เขาสนใจ จึงแอบไปที่เอลบัฟแล้วก็ได้เจอกับชายแปลกๆที่พันผ้าพันแผลเอาไว้ทั้งตัวเลยขออ่านเอกสารทั้งหมดที่มี สรุปก็คือปริศนาของโลกที่โอฮาร่าเคยวิเคราะห์ไว้นั้นเขาได้รับสืบทอดมาทั้งหมดไว้ในสมองของเขาและได้ทำการวิจัยมาโดยตลอดเมื่อได้ฟังแบบนั้นก็ทำเอากลุ่มหมวกฟางอึ้งไปตามๆกันนะครับซึ่งโรบินก็ขอถามอะไรอีกอย่างว่าชายแปลกๆที่พันผ้าพันแผลเอาไว้ทั้งตัวคนนั้นรวมถึงเผ่าคนยักษ์ที่บอกว่าขนหนังสือไปจากโอฮาร่าชื่อของกัปตันเผ่าคนยักษ์คือเซาโลใช่ไหมซึ่งชากาก็บอกว่าเขาน่ะซ่อนตัวอยู่แต่แม้ว่าใครเขาก็บอกไม่ได้เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ทำให้โรบินหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความปลื้มปิติและทุกคนก็พลอยดีใจไปกับเธอด้วยนะครับและเธอก็ได้ขอบคุณชากะนะครับที่ช่วยให้การต่อสู้ของทุกคนในโอฮาร่าไม่สูญเปล่าซึ่งชากะก็บอกว่าเขานั้นชอบศึกษาให้สุดทางในทุกวิชาการอยู่แล้วมันเป็นนิสัยของนักวิชาการจากนั้นชากะก็ทำให้รองเท้าของพวกกลุ่มหมวกฟางขยับได้และให้ตามเข้ามาโดยชากะบอกว่ามีอะไรอยากจะให้พวกเขาดูจากนั้นก็ตัดภาพมาที่พวกลูฟี่นะครับซึ่งลูฟี่ก็กำลังสนุกกับการเหาะบนอากาศใหญ่เลยแต่ลุงเวกาพังเลยถามนะครับว่าชอบสิ่งประดิษฐ์ของแกไหมลูฟี่ก็บอกว่าชอบมากสุดยอดไปเลยจากนั้นชอปเปอร์ก็หันไปถามบอนนี่นะครับว่าตาลุงนี่คือเวก้าพังตัวจริงอย่างนั้นเหรอซึ่งบอนนี่ก็บอกว่าใช่ก่อนที่จะชี้ไปที่ตาลุงแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับหัวของแกเพราะสมัยก่อนลุงแกหัวใหญ่อย่างกับหลอดไฟยักษ์นะครับลุงแกเลยบอกว่ามันยืดยาวขึ้นมาเยอะเลยตัดออกซึ่งส่วนสูงของลุงแกในตอนนั้นพอๆกับเผ่าคนยักษ์ชอปเปอร์เลยถามนะครับว่าตัดหัวไปแล้วยังไม่ตายแบบนี้มันทฤษฎีไหนกันล่ะเนี่ย แต่ลุงเวกาพังเลยบอกนะครับว่าแกกินผลปีศาจโนมิโนมิเข้าไปทำให้จดจำความรู้ในทุกสรรพสิ่งได้โดยไม่มีขีดจำกัดแต่ขนาดสมองก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นตามปริมาณของความรู้ที่มีเป็นคลังข้อมูลไร้ขีดจำกัดในสมองอัจฉริยะที่มีมาตั้งแต่เกิดซึ่งกลายมาเป็นมันสมองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและตอนนี้มันก็ยังขยายใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อได้ฟังแบบนั้นลูฟี่ก็บอกว่าลุงแกตัดหัวไปและสติฟั่นเฟือนไปเลยเหรอทำให้ลุงแกโมโหใหญ่เลยนะครับ จากนั้นตาลุงเวกาพังก็บอกว่าแอปเปิลที่อยู่บนหัวของแกคือเสาสัญญาณเลยบอกให้พวกลูฟี่ดูที่ยอดเกาะนั่นซึ่งตอนนั้นจะเขียนว่า Punk Record เอาไว้โดยตอนนั้นจะเป็นที่เอาไว้สำหรับเก็บสมองของลุงแกนะครับทำให้ลูฟี่และชอปเปอร์ถึงกับตกใจเพราะมันใหญ่โตมโหฬารมากและลุงแกก็บอกว่าต่อให้อยู่ห่างกันขอแค่มีเสาสัญญาณนี้ก็ไม่มีปัญหาเพราะเชื่อมต่อกันด้วยคลื่นจิตชอปเปอร์เลยถามนะครับว่าลุงแกเก่งเรื่องการแพทย์ด้วยไหมซึ่งลุงแกก็บอกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วทำให้ชอปเปอร์นั้นตื่นเต้นสุดๆจากนั้นลุงแกก็ถามว่าพวกเขาได้เห็นเด็กสาวที่เรียกตัวเองว่าเวก้าพังไปแล้วใช่ไหมซึ่งนั่นก็คือร่างแยกของแกโดยจะมีอยู่หกคนบนเกาะนี้ลูฟี่และชอปเปอร์เลยแซวนะครับว่าลุงแกเป็นนินจางั้นเหรอวิชาแยกร่างนิ่นๆจากนั้นลุงแกก็บอกนะครับว่าแต่ละคนนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีองค์ประกอบสำคัญต่อแกชากะที่ใจเย็นและเที่ยงธรรมอยู่เสมอลิลิสชั่วร้ายที่ไม่ละอายใจแม้การช่วงชิงเอดิสันนักประดิษฐ์พีทาโกรัสผู้รอบรู้และมีจิตวิญญาณแห่งการค้นคว้าแอตลาสผู้อาละวาดเป็นกิจวัตรยอกผู้มีความอยากกินนอนและถ่ายรวมหกคนก็จะได้บุคลิกของตัวแกหนึ่งคนแต่แรงทำงานเท่ากับหกคนซึ่งพวกเขาจะเชื่อมต่อประสบการณ์และความรู้ผ่าน Punk Record วันละครั้งและแต่ละคนจะมีนิสัยและหน้าที่ต่างกันและทำให้ประสบการณ์ที่ได้มามีค่ามากซึ่งยิ่งฟังลูฟี่ก็ยิ่งงงนะครับขนาดจิมเบยังบอกเลยว่าเป็นโลกที่เขาเข้าไม่ถึงจริงๆลุงแกเลยเปรียบเทียบว่าเป็นการใช้ห้องสมุดร่วมกันก็ได้ซึ่งก็ทำให้พวกลูฟี่ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ลุงแกเลยยกตัวอย่างว่าถ้าหากคนบนโลกสามารถเข้าถึงสมองของแกได้มนุษยชาติก็จะรับองค์ความรู้ของแก ชอปเปอร์เลยถามนะครับว่าสามารถศึกษาแพทย์ทั่วโลกได้เลยเหรอ ลุงแกก็บอกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วทำให้ชอปเปอร์ตื่นเต้นสุดๆจนเหาะขึ้นไปบนอากาศ ซึ่งถึงแม้ลูฟี่จะยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็เหาะตามไปเช่นกัน จากนั้นจิมเบก็ถามนะครับว่าถ้าความคิดส่วนตัวปนเข้าไปแล้วจะไม่เกิดปัญหาเหรอ ลุงแกก็บอกแหละครับว่าถ้ามัวแต่เป็นห่วงเรื่องพวกนั้นวิทยาศาสตร์ก็คงไม่มีวันก้าวหน้าทำให้บอนนี่รู้สึกโกรธขึ้นมานะครับเลยหยิบดาบเลเซอร์ออกมาและบอกว่าลุงแกได้มัวแต่ค้นคว้าจนไม่สนใจว่าใครนั้นต้องตกเป็นเหยื่อเพราะแบบนี้พ่อของเธอเลยกลายเป็นอาวุธสงครามไร้หัวใจ ซึ่งในขณะที่บอนนี่กำลังจะใช้ดาบเลเซอร์ทำร้ายตาลุงเวกพังนะครับลุงแกก็บอกว่าดาบเล่มนั้นมันเป็นผลงานที่ล้มเหลวและลำแสงที่ปล่อยออกมาจะดึงดูดแมลงจำนวนมากให้บินเข้ามาหา ซึ่งพอพูดจบพวกแมลงก็พากันบินเข้ามาหาบอนนี่กันใหญ่เลยนะครับจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ชากาที่ตอนนี้พาพวกกลุ่มหมวกฟางเข้ามาที่ห้องควบคุม แล้วก็เปิดจอภาพให้พวกเขาเห็นว่าพวกลูฟี่นั้นปลอดภัยดี และเมื่อตัดภาพมาอีกทีบอนนี่ก็สลบไปซะแล้วนะครับซึ่งลูฟี่ก็บอกว่ามีด้วงครีมยักษ์ด้วยชอปเปอร์ได้บอกว่าไม่เห็นแล้วบอนนี่สลบอยู่มันใช้เวลามาอวดด้วงที่ไหนกันล่ะ จากนั้นตะลุงเวก้าพังก็ถามพวกลูฟี่ว่าทำไมมาอยู่ที่เกาะนี้แต่ยินว่าเมื่อไม่นานมานี้ยังอยู่ที่แคว้นวาโนะอยู่เลย และถามต่อว่ามีมังกรอีกตัวหนึ่งที่เหมือนกับไคโดปรากฏตัวขึ้นเป็นเรื่องจริงไหมลูฟี่เลยบอกว่านั่นคือโมโมโนสุเกะซึ่งแกก็บอกแหละครับว่าดูเหมือนว่าเจ้านั่นจะกินผลปีศาจที่เป็นผลงานล้มเหลวของแกเข้าไป โดยผลปีศาจนั้นเป็นผลปีศาจเทียมที่แกสร้างขึ้นมา โดยใช้องค์ประกอบจากสายเลือดของไคโด แต่คุณสมบัติของผลปีศาจนั้นกลับไม่เหมือนกับต้นแบบทำให้ลูฟี่เข้าใจนะครับว่าทำไมโมโนสุเกะถึงกลายเป็นเหมือนกับไคโด ซึ่งก็ถือว่าสำเร็จอยู่ เพราะเจ้าหมอนั่นพ่นไฟได้แถมยังแข็งแกร่งอีกด้วย และตอนนี้ก็ได้เป็นเทพผู้พิทักษ์แคว้นวาโนะลุงแกเลยถามนะครับว่าเป็นมังกรสีอะไร ลูฟี่เลยบอกว่าเป็นสีชมพูทำให้ลุงแกผิดหวังจนต้องเอาหัวโขกพื้น จากนั้นลูฟี่ก็บินขึ้นไปยืนบนหุ่นยักษ์โบราณตัวนั้น และบอกให้ตาลุงเวก้าพังช่วยทำให้มันขยับที เพราะลูฟี่คิดว่าลุงแกนั้นเป็นคนสร้างเจ้าหุ่นตัวนี้ แต่ลุงแกก็บอกเลยครับว่าแกนั้นไม่ได้สร้าง เพราะมันคือยักษ์เหล็กในตำนานที่โจมตีแมรี่จัวเมื่อ สองร้อย กว่าปีก่อน จากนั้นอยู่ๆก็มีเรือลำหนึ่งกำลังบุกรุกเข้ามาในเกาะเอ็กเฮดนะครับ ซึ่งเรือลำนี้ก็เป็นของทางรัฐบาลโลก แล้วก็มีชายคนหนึ่งสวมหน้ากากมากับเรือ และบอกว่าจงหายไปซะเวก้าพัง แล้วเนื้อหาในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ซึ่งถ้าใครชื่นชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรา ก็สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ